คือต้องบอกเมื่อวานเนี่ย BTS โอ้โห คุณสุภชัยฮะ
ครับ
ราคาปรับลดลงอย่างมีนัยสำคัญถึงประมาณ 9% คือความกังวลหลักๆเนี่ยมันอยู่ในเรื่องของผลประกอบการ
อ่า อ่าใช่
ซึ่งถ้าแบ่งแยกย่อยรายละเอียดออกมาเนี่ยมันก็จะมีรายได้ที่
อือฮึ
อาจจะไม่เป็นไปตามเป้า
อ่า
สำหรับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง
ครับ
นะฮะ
อ่า
แล้วก็จะมีการตั้งด้อยค่า
ครับ
เงินลงทุน
อืม
นะฮะในส่วนที่ BTS ก็มีการไปลงทุนกับพันธมิตรอย่างกลุ่มของ JMart
ครับ
เนื่องจากว่าราคาหลักทรัพย์นะฮะที่กลุ่ม
อือฮึ
BTS มีเข้าไปลงทุนหลักๆอย่างซิงเกอร์เนี่ยมันปรับลดลง
ครับ
อย่างมีนัยสำคัญก็เลยมีความกังวลว่าจะต้องมีการทำ
อือฮึ
Mark to Market ราคา
อือฮึ
แล้วมันจะส่งผลต่อเรื่องของกำไรขาดทุน
อืม
นะของ BTS ในทางตัวเลขอย่างไรหรือเปล่า
อ่าใช่
นะฮะนี่ก็เป็นความกังวลที่เกิดขึ้นราคาโอ้โหปรับลงมาวันละ 9% อันนี้มันก็คงต้องตั้งคำถามนะว่ามันลงมามากเกินไปหรือเปล่า
อือฮึ อือฮึ อืมและอย่าลืมนะฮะถ้าหากว่ามีการปรับในเรื่องของบัญชีหรือการตั้งด้อยค่าในเงินลงทุนที่ลงทุนเนี่ยมันเป็นตัวเลขทางบัญชีนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระแสเงินสดไม่กระทบกับเรื่องของกระแสเงินสดของบริษัทแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคแหละตัวเลขอาจจะดูไม่ดีแต่ปัญหาคือกระแสเงินสดไม่ได้หายไปไหนนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่พอกังวลตรงนี้อาจจะคนว่าเอ๊ะแน่นอนนะบรรทัดสุดท้ายมันอาจจะออกมาอาจจะถูกกดดันจากตัวนี้อยู่แต่ในเรื่องของเงินสดจากการดำเนินงานต่างๆก็ยังถือว่า
อืม
ยังมีความพร้อมอยู่นั่นเองนะครับนะ
แล้วก็นอกเหนือจากตัวของซิงเกอร์ประเทศไทยนะครับก็ยังมีอีกหนึ่งบริษัทที่กลุ่ม
ครับ
BTS เข้าไปลงทุนด้วยนั่นคือ Kerry Express
ครับ
ประเทศไทยก็อย่างที่เห็นนะครับราคาหุ้นโอ้โหสุดกอง ต่ำเตี้ยเรียดินจริงๆ
ครับ
แต่ก็นี่แหละฮะกลับมาที่คำถามว่าราคาหุ้นที่
อือฮึ
ลงมาเมื่อวานนี้ 9% มันมากเกินไปหรือเปล่า
อืมอืมครับ
นะฮะ ก็น่าสนใจครับราคาหุ้นที่ปรับลดลงมานะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าขณะนี้เองเนี่ยก็เป็นช่วงที่ BTS ก็กลับมามีความสามารถในการทำกำไรนะครับหลังจากที่ช่วงโควิดนั้นก็อาจจะประสบปัญหานะครับเนื่องจากมันมีการชัตดาวน์
อือฮึ
มีอะไรต่างๆก็ทำให้รายได้นะครับในส่วนของธุรกิจรถไฟฟ้าเนี่ยมันหดตัวลงแล้วพอ
ครับ
traffic ของรถไฟฟ้าไม่มีธุรกิจโฆษณาก็ไม่เดิน
อาๆใช่ครับ
ใช่ไหมฮะมันก็ดึงกันลงมา เป็นพรวนดังนั้นพอวันนี้สถานการณ์กลับมาเป็นปกติ BTS ก็กลับมามีกำไรได้นะครับน่าสนใจตรงเรื่องของเงินปันผลคุณสุภชัย
อืม ครับปันผลนี่อย่าลืมนะฮะเฉลี่ยโดยแต่ละปีเนี่ยเขาจะปันผลประมาณสัก31สตางค์
อืม
ในทั้งปีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจว่าหากว่าโอเคกลับมาพื้นฐานกลับมาในแง่ของรายได้อะไรต่างๆกลับมาเหมือนเดิมปันผลที่แน่นอนแล้วครับว่ามันก็จะอยู่ใน tier ที่ระดับที่ยิวสูงขึ้นเพราะราคามันลงมาลึกถูกไหมฮะยิวมันก็จะถ่างขึ้นนะฮะหากว่าปันผลเนี่ยมีการจ่ายสม่ำเสมอเหมือนในรอบ3ปีที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉลี่ยนะครับ31สตางค์ไง
อืม อืม
อันนี้ปันผลเท่ากันนะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เราคงจำก็ได้ว่าสถานการณ์ในแง่ของโควิดอะไรต่างๆเล่นงาน BTS มาแต่ว่าปันผลเนี่ยโดยรวมทั้งปีเนี่ยก็คือว่า31สตางค์ก็ยังถือว่า มีการจ่ายปันผลสม่ำเสมอไงเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้กรณีเมื่อวานราคาลงมา 9% แบบนี้ หากว่าเทียบเคียงกับปันผลเท่ากับปีที่แล้วเลยนะ
อืม
31 สตางค์นั่นก็หมายถึงว่า dividend yield เนี่ยจากเดิมเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ 4 หรือ 3% กลายเป็น 5% ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับนะฮะอันนี้ก็ในส่วนที่น่าติดตามเหมือนกันนะครับในเชิงของ ราคานะครับที่ลงมาลึกแบบนี้นะครับหากว่าดูเทียบเคียงกับเรื่องอย่างที่บอกนะเรื่องของPE แน่นอนนะครับก็มันก็ถือว่ามีการปรับตัวลงไปเยอะแล้วก็ที่สำคัญ dividend yield เนี่ยมันถ่างขึ้นนะครับเพราะถ้าดูจากณสถิติที่ผ่านมาก็ประมาณสัก 4% กว่าๆนะลงมาลึกแบบนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะสำหรับ BTS นั่นเองนะครับ
ทีนี้พอถามว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ยความสามารถในการจ่ายเงินปันผลจะลดลงหรือเปล่า
อือหือ
คือจริงอยู่ตามทฤษฎีเนี่ยคือราคาหุ้นที่ปรับลดลงก็ทำให้อัตราผลตอบแทนเงินปันผลหรือว่ายิวมันถ่างออกกว้างขึ้นนะฮะทีนี้พอบอกว่าย้อนหลังกลับไป
ครับ
3 ปีเนี่ย BTS เขาจ่ายปันผลเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 31 สตางค์
ครับ
ต่อหุ้นนะฮะทีนี้ก็เทียบเคียงว่าในปีงบประมาณนะครับปีบัญชี 2566 ของ BTS เนี่ย
อือหือ
เขามีกำไรสุทธิอยู่ที่ 1,836 ล้านบาท
ครับ
นะฮะ ตรงนี้เองก็ถ้ายึดโยงเป็นเบนช์มาร์กนะว่า 1,800 กว่าล้านก็จ่ายปันผลได้โดยเฉลี่ย 31 สตางค์เนี่ย
อือหือ
มา 6 เดือนแรกของปีบัญชี 67 นะฮะ
อือหือ
ขาดทุนอยู่ 515 ล้านบาทแต่ประมาณการทั้งปี
ครับ
นะเพราะตอนนี้มันออกมาแค่ 2 ไตรมาส
อืม
นะฮะของ BTS นี่ประมาณการทั้งปีเนี่ยอย่างปีบัญชี
ครับ
67 ซึ่งจะไปสิ้นสุด 31 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับตัวเลขประมาณการกำไรสุทธิอยู่ที่ 1,863 ล้านบาท
ครับ
ก็ดูแล้วยังเป็นระดับที่ใกล้เคียงนะฮะกับ
อือหือ
ตัวเลขผลประกอบการในปีบัญชี 66 นะฮะต่อเนื่องไปปี
ครับ
68 เนี่ยประมาณการสูงขึ้นอีกฮะประมาณสัก 2,138 ล้านบาท
ครับ
อันนี้อ้างอิงนะคุณสุประชัย
ครับ
เป็นข้อมูลจาก Refinitiv Consensus 11 Broker
อืม
นะฉะนั้นถ้าบอกว่าระดับหรือว่าความสามารถในการทำกำไรเนี่ยมันยังใกล้เคียงเดิมหรืออาจจะดีกว่าเดิมขึ้นมาเล็กน้อย
ครับ
ฉะนั้นไอ้ความสามารถในการจ่ายเงินปันผล
อืม
มันก็ไม่น่าจะลดลงนะฮะนั้นกลับมาที่ทฤษฎีเดิมว่าราคา
อ่า ครับ
หุ้นปรับลดลงยิวมันต้องถ่างกว้างขึ้นตรงนี้ถือเป็นโอกาสหรือเปล่า
อ่าใช่ อืมอืมเออนะฮะในแง่ของการรับปันผลนะ เพราะอย่าลืมนะ4%นะโดยเฉลี่ยในช่วงที่ผ่านมานะอันนี้ถ้าลงมาลึกๆแบบนี้มันระดับประมาณสัก 5%ได้เหมือนกันนะครับ
ประเด็นที่
ครับ
2ราคาหุ้นที่ปรับลดลงมานอกเหนือจากเรื่องของการถ่างยิวแล้วเนี่ย มันยังมีการถ่างอัพไซด์ ถ้าเทียบกับราคาเป้าหมายด้วย
ครับ
ซึ่ง consensus ออกมาราคาเป้าหมายขณะนี้อยู่ที่ 8.84 บาท
ครับ
เทียบเคียงกับราคาปิดเมื่อวานนี้นะครับ
อือหือ
ก็เป็นการเปิด upside ที่สูงถึง 46.12%
โอ้โห
อันนี้คือข้อมูลในเชิงตัวเลขนะ
ครับ อือฮึ
ที่พอเห็นปรากฏการณ์
ครับ
ทิ้งหุ้น BTS กันเมื่อวานนี้แต่ส่วนใหญ่เนี่ย
อือฮึ
ก็ต้องบอกว่ามันเป็นแรงขายที่มาจาก program trading
อืม
อันนี้ก็อ้างอิงเพราะเมื่อวานนี้ program trading สัดส่วนตัวเลขซื้อขายสูงสุดมันไปอยู่ที่หุ้น BTS นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เปรียบเทียบให้เห็น
อือฮึ
มองเป็น วิกฤตมองเป็นโอกาสนะฮะมันก็ต้องมองทั้งสองมุม
ครับ อาๆ
ทีนี้บอกผลประกอบการจะอ่อนแอลงไม่เป็นไปตามคาด
ครับ อือฮึ
แต่อย่างน้อยถ้ายังมีกำไรและกำไรในระดับที่มันใกล้เคียงเดิมหรือดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ
นะไอ้ความสามารถในการจ่ายปันผล
อือฮึ อืม
มันก็น่าจะอย่างน้อยที่สุดเลย
ครับ
มันไม่แย่ไปกว่าเดิม
เออครับ
ถูกไหม และนี่ยังไม่นับรวมกรณี การรอรับ
อือฮึ
เงินใช้หนี้จากกรุงเทพมหานครอีก 23,000 กว่าล้านซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยนะฮะก็จะมีการนำไปใช้คืนหนี้ของกลุ่ม
ครับ
BTS บางส่วน
อืม
นั่นเองก็จะทำให้เกิดการประหยัด
ครับ
ดอกเบี้ยนะฮะซึ่งเป็นภาระทางการเงินซึ่งภาระทางการเงินตรงนี้เองเนี่ยก็ถือเป็นปัจจัยกดดัน
ครับ
ต่อผลประกอบการในบรรทัดสุดท้ายก็คือตัวเลขกำไรสุทธินะครับเนื่องจากต้องมีการหักดอกเบี้ยจ่ายออกไป
ครับ
นะฉะนั้นการไปชำระคืนหนี้ก็ทำให้ประหยัดดอกเบี้ยประหยัดดอกเบี้ยก็ทำให้กำไรที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานปกตินั้นได้เฉิดฉายมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ดีมีการนำไปเปรียบเทียบว่ากรณีที่หากว่ายังไม่ได้รับชำระคืนหนี้
อืม
นะ BTS ได้อัตราดอกเบี้ยจากกทม.ที่สูงกว่าการที่ตัวเองจะประหยัดดอกเบี้ยได้
<chuckles> อาๆๆเออ
นะฮะแต่ผมว่าวันนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ได้รับชดใช้หนี้แล้วก็เก็บไว้เถอะอย่าไปหวังจะได้ดอกเบี้ยในอัตราที่สูงแล้วก็ไม่รู้
เออ อือฮึว่าจะ
ลูกผีลูกคนจะได้รับชำระคืนหนี้จริงๆหรือเปล่า
อาๆๆใช่ๆๆ
ใช่ไหมฮะเพราะไอ้ ครั้นยังไม่ได้รับคืนหนี้เนี่ย
ครับ
แม้ดอกเบี้ยรับ
อือฮึ
จากการเป็นเจ้าหนี้มันจะสูงกว่า
เออๆ ครับ
ดอกเบี้ยจ่ายจากการเป็นลูกหนี้
อาๆใช่
นะฮะ แต่มันก็ถือว่าเป็นความเสี่ยง
อือฮึ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้รับชำระด้วยมันก็บันทึกทางบัญชีไปสิฮะ
อืม เออๆ
มันมีแต่ตัวเลขที่มันรันในบุ๊ก
อาๆ
แต่เก็บเงินไม่ได้ไง
อาเงินมันไม่มา <chuckles>
งั้น ครั้นถ้ามีโอกาสจะเก็บเงินได้แล้วจริงๆเนี่ย
ครับ
ผมว่าอย่างน้อยมันเป็น cash flow ที่จับต้องได้ แล้วก็เอาไปประหยัดดอกเบี้ยจ่ายได้จริงๆคือเมื่อวานเห็นการประเมิน
เออ อืม <chuckles> เออๆนะครับ ครับ <chuckles>
เห็นการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์บางสำนัก
ครับ
ก็มีความรู้สึก
อือฮึ
ขบขันอยู่ในใจว่าเฮ้ยเอาละเปรียบเทียบในเชิงตัวเลขเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ไอ้ขาดอกเบี้ยรับ
ครับ
มันสูงกว่า
อา
ขาของดอกเบี้ยจ่ายก็จริงฉะนั้นเอ้ยถ้ามองมุมนี้
ครับ
ก็ปล่อยให้กทม.เป็นหนี้ไปเรื่อยๆบวกลบกันแล้ว
อืมเออๆ
BTS ยังได้ส่วนต่างดอกเบี้ย
อาใช่
กับการที่ BTS ต้องไปเป็นลูกหนี้ของแบงก์
อานะ <chuckles>
เฮ้ยแต่ว่าในทางปฏิบัติในโลกของความเป็นจริงเนี่ย
ครับ
ไอ้หนี้ที่ก็โอ้ต้องบอกว่า มัน ฝุ่นตลบนะ
<chuckles>
เลือดตาแทบกระเด็น
<chuckles>
แล้วก็ไม่ได้มีอะไรการันตีว่าจะได้รับชำระคืนเลยก่อนหน้านี้
ใช่
แต่มาวันนี้เนี่ยมันมีโอกาสจะได้รับชำระคืนแล้วจริงๆนั้นก็อย่าไปหวังเลยว่าจะไปกินไอ้ส่วนต่างดอกเบี้ยตรงนั้นเงินสด
ครับ เออ
23,000 กว่าล้าน
เอามาก่อนดีกว่า <chuckles> เออนะครับ
ถูกไหม อ้าวว่ากันไป
เออ
นี่ผู้สื่อข่าวเราก็ได้มีการไปสอบถามนะฮะพูดคุยกับทางคุณสุรพงษ์เลาหะอัญญากรรมการบริหารและผู้อำนวยการใหญ่สายธุรกิจ Move บริษัท BTS Group Holdings จำกัดมหาชนหรือว่า BTS
ครับ
ถึงทิศทางการดำเนินงานในช่วงหลังจากนี้ราคาหุ้นเมื่อวานที่ลงมามันแพนิคจนเกินไปหรือเปล่า
อืม
มันสอดคล้องหรือว่ามันสวนทาง
ครับ อา
กับแนวโน้มผลประกอบการจริงๆของ BTS อ่ะได้เนื้อหาใจความมาอย่างไร
ครับก็คุณสุรพงศ์บอกว่าแนวโน้มนะครับผลการดำเนินงานในช่วงของปี 267 เนี่ย ทับ 268 ก็คือช่วงระหว่างเมษายนปีนี้ไปจนถึงนู่นนะฮะมีนาคมปีหน้า ธุรกิจหลักก็คือรถไฟฟ้าจะมีแนวโน้มการเติบโตที่ดีกว่าปี 266 ทับ 217 ที่ผ่านมานะครับที่จะปิดงบในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นะครับเนื่องจากว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองและรถไฟฟ้าสายสีชมพูจะมีการเปิดให้บริการแบบเต็มรูปแบบเต็มปีนะครับตรงนี้นะเพิ่มขึ้นนะครับทำให้จำนวนผู้โดยสารจะเติบโตขึ้นจากปัจจัยก็คือเรื่องของการเติบโตด้วยการให้บริการที่เพิ่มขึ้นอันนี้ผู้โดยสารก็จะเนื่องจากว่ามันมีการเปิดสายตรงนี้เพิ่มขึ้นก็จะขึ้นโดยธรรมชาติของมันอันที่2ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจไทยที่มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับจากมาตรการภาครัฐต่างๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงปีนี้ถึงปีหน้าก็จะทำให้ตัวนี้กระตุ้นในแง่ของการ ผู้ใช้บริการก็จะมากขึ้นและอันที่3ก็คือเรื่องของ BTS เนี่ยเขาก็จะมีการทำโปรโมชั่นเพื่อจูงใจให้กับประชาชนเข้ามาขึ้นรถไฟฟ้ามากขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับว่ามันมีส่วนที่เป็นสายสีชมพูกับสายสีเหลืองเนี่ยเปิดแล้วก็ปีนี้อาจจะรับไม่เต็มปีแต่ปีหน้ามันจะได้รับในแง่ของ ผู้โดยสารเนี่ยแบบเต็มปีเหมือนกันนะครับส่วนปัญหาเรื่องของสายสีชมพูที่เกิดอุบัติเหตุนะครับตอนนี้ได้จบสิ้นไปแล้วนะครับในแง่ของการซ่อมแซมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็แน่นอนแล้วครับว่าก็จะสามารถที่จะรับรู้รายได้จากตรงนี้เข้ามาเพิ่มขึ้นหลังจากนี้นั่นเองหลังจากที่หยุดไปในช่วงที่ผ่านมานะครับขณะเดียวกันนะครับในรถไฟฟ้าสายสีเขียวทั้งระบบก็คือสายหลักนะครับปัจจุบันนะครับผู้โดยสารเฉลี่ยอยู่ที่ 8.2 แสนคนต่อวันนะครับโดยส่วนต่อขยายทั้ง2สายนะฮะทั้ง2สายทางนะครับก็เริ่มมีการจัดเก็บค่าโดยสารมาตั้งแต่วันที่2มกราคมที่ผ่านมาก็ส่งผลให้ผู้โดยสารเนี่ยอาจจะลดลงไปบ้างแต่มั่นใจว่าผู้โดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวจะเติบโตเช่นเดียวกับสายสีเหลืองและก็สีชมพูด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ
อย่างไรก็ดีนะฮะก็ยอมรับว่าผลประกอบการในปีบัญชี 67 เอง ก็อาจจะยังไม่ค่อยดีนักนะฮะก็เป็นผลมาจากการที่สายสีเหลืองกับสายสีชมพูนั้นเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ทำให้ไม่สามารถที่จะเก็บค่าโดยสารในอัตราปกติได้ในระยะหนึ่ง อีกทั้งจำนวนผู้โดยสารก็ยังไม่เป็นไปตามเป้าที่วางเอาไว้ แต่ก็ถือว่ามีทิศทางนะฮะแนวโน้มที่ดีขึ้น แล้วมันก็จะเกิดการเชื่อมโยงกันนะฮะโดยที่สายสีชมพู สายสีเหลืองเอง
ครับ
นะฮะก็จะเป็นตัวนำพาผู้โดยสารเข้ามายังสายสีเขียว ซึ่งเป็นเส้นเลือดหลัก
อือฮึ
ของ BTS ให้มีมากขึ้นนะฮะเพราะอย่างที่รายงานไปเมื่อสักครู่เนี่ยปัจจุบันตัวเลขของสายสีเขียว
ครับ
ทั้งระบบเลย
อือฮึ
นะฮะอยู่ที่ 820,000 คนต่อวัน
ครับ
ซึ่งถ้าสีเขียวตรงนี้ขยายตัวขึ้นได้
อือฮึ
ชมพูเหลืองอาจจะไม่ได้ดูเซ็กซี่ขนาดนั้น
ครับ อือฮึ
แต่ชมพูเหลืองคือ feeder คือการนำเอาคนจากรอบนอก
อืม ครับ
เข้ามายังวงใน แล้วก็มาใช้บริการให้เพิ่มมากขึ้นได้
อาๆ ครับ
ส่วนกรณีที่กรุงเทพมหานครหรือว่ากทมเริ่มกระบวนการตามระเบียบ เพื่อเร่งชำระหนี้ นะฮะในส่วนของระบบการเดินรถ ก็คือไฟฟ้าและเครื่องกล งาน E&M โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยาย 2 วงเงิน 23,489 ล้านบาท
ครับ
ตนมั่นใจว่า BTS จะได้รับชำระหนี้ภายในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้
ครับ
ส่วนกรณีที่ BTS มีการฟ้องร้องต่อศาลปกครองนะฮะอีก 2 คดีเพื่อให้กทมชำระหนี้ ค่าจ้างเดินรถและซ่อมบำรุงคืองาน O&M ในส่วนของสีเขียวส่วนต่อขยายที่ 1 และส่วนต่อขยายที่ 2 ครั้งแรกเนี่ยคดีแรกนะครับ
ครับ
11,755 ล้านบาทและครั้งที่ 2 11,069 ล้านบาทก็ปัจจุบันอยู่ระหว่างการรอพิจารณาของศาลปกครอง
อือฮึ อืม
บอกแล้วหนี้เนี่ยมันเยอะ
<chuckles> เออใช่
รวมๆกันเนี่ยมันจะเป็นหลักแสนล้านเอา
โอ้โฮ อาๆใช่ๆ
นะฮะแต่นั้นก้อนแรกมาก่อน 23,000 ผมว่าได้หายใจหายคอ
ครับ อา <chuckles> หายใจหายคอแล้วก็อีก2คดีนะอีกประมาณถ้ารวมๆก็ประมาณสัก20,000กว่าล้านนะคดีละ10,000ล้านถ้าหากว่าชนะในศาลปกครองอันนี้ก็น่าสนใจครับก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาเพิ่มเติมอีกนั่นเองนะครับ
นี่ก็เป็นประเด็นของ BTS หลังจากที่ราคาหุ้นปรับลดลงอย่างรุนแรง
ครับ
เมื่อวานนี้ เช้านี้เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาบ้างนะฮะอันนี้ก็ลองพิจารณาดูคือหุ้นลงเนี่ยมันต้องมอง2มุม
ครับ อือฮึ
ไม่ใช่มองว่าเฮ้ยมันต้องขายแล้วนะ
อา
อันนั้นเป็นมุมของการแพนิค
ครับ
ก็ขายตามกระแสแต่นี้มันก็ต้องมองมุมกลับแล้วมาชั่งน้ำหนักกันดูคือไอ้มุมกลับราคาที่ลงมาเฮ้ยแต่เขาก็ยังมีกำไร
อือฮึ อา อืม
กำไรก็ยังมีแนวโน้มเติบโตจากปีที่ผ่านมา
ครับ
นะฮะ
อือฮึ
แบบนี้ ยิวมันถ่างกว้างขึ้นเป็นโอกาสไหม
อืม อาเออใช่
แบบนี้อัพไซด์มันถ่างกว้างขึ้นเป็นโอกาสไหม
อืมๆเออๆมันต้องดูเป็นโอกาสได้เหมือนกันนะครับ